นักขับรถแข่งนะครับตัวแทนทีมชาติไทยแซนดี้ สตูวิกก็โชว์ผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมคว้าแชมป์ในการแข่งขันที่ประเทศโปรตุเกสครับ การแข่งขันยูโรฟอร์มูล่าโอเพ่นสนามที่ 2 จัดขึ้นที่สนามพอร์ติเมาเซอร์กิตประเทศโปรตุเกสใน race แรกแซนดี้ สตูวิกลูกครึ่งไทยนอร์เวย์จากทีม RP Motorsport ได้อันดับ 12 ส่วนแชมป์เป็นของเพื่อนร่วมทีมอาตูยานอสจากโปแลนด์
Parlour.
แต่ว่าใน race ที่ 2 แซน ดี้คว้า
Oh, and it's a false start, and it's a messy getaway.
ตำแหน่ง pole position และขับเคี่ยวกับอาตูอย่างสูสี
Wheelie curve
จนสุดท้าย
had a little bit of a messy start here.
แซนดี้เข้าเส้นชัยคน
The red lights flashing along absolutely momentarily.
แรกคว้าแชมป์ได้สำเร็จ หลังจบการแข่งขัน
Now we are underway.
นักขับรายนี้เผยว่าภูมิใจเป็นอย่างมาก
Not had
ที่ได้นำเพลงชาติไทยมาดังที่ทวีปยุโรปอีกครั้ง
this
เช่นเดียวกับสนามแรกที่ประเทศเยอรมนี ขณะนี้นักขับลูกครึ่งไทยนอร์เวย์มีคะแนนสะสม 72 คะแนน อยู่อันดับ 2 ไล่ตามอาตูอยู่เพียง 1 คะแนน
Wins his
โดยการแข่งขันสนามที่ 3 จะมีขึ้นในวันที่ 21 ถึง 22 มิถุนายนนี้ที่เคเลสเซอร์กิตประเทศสเปนครับ
of Artur.